สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ วันนี้มาว่ากันในเรื่องของลิเวอร์พูลกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับในเรื่องของสัญญาใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือไม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หลังจากที่ข่าวข่าวกันล่าสุดนะครับที่ออกมานั่นก็คือลิเวอร์พูลเตรียมจะทุ่มค่าเหนื่อยให้กับเทรนต์เพื่อที่จะลังให้เขาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปเนี่ยเป็น เป็นประวัติการเลยก็ได้ว่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดบรรลุข้อตกลงตามตามที่มีสื่อตีข่าวมาเทรนต์จะเป็นคนที่ได้รับค่าเหนื่อยเนี่ยสูงที่สุดในลีกณปัจจุบันนะครับคนที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในลีกนั้นเป็นเควินเดอบรอยน์นะครับรับอยู่ที่ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเป็นไปตามที่ข่าวเนี่ยตีเสนอแล้วก็ออกมาเนี่ยก็จะเป็นเอ่อก็จะเป็นเทรนด์นะครับที่มากกว่า สี่แสน ปอนด์ ผมว่ามันน่าจะมีสักสองราคานั่นก็คือ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือไม่ก็ สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ แต่ผมว่าถ้า สี่แสนห้าหมื่น เนี่ยมันจะดู overload เกินไป ผมว่าถ้ารับจริงๆน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ ผมคิดเอาเองนะไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าสัญญาที่ลิเวอร์พูลนั้นยื่นกับเทรนต์ไปนั้นจะเป็นยังไง ถ้าพูดถึงเรื่องของสัญญา เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในปีหน้าดังนั้นหมายความว่าในช่วงตลาดเดือนมกราเทรนต์สามารถที่จะย้ายทีมได้นะครับย้ายทีมหมายถึงว่าสามารถเซ็นสัญญากับทีมอื่นๆได้ ดังนั้นลิเวอร์พูลถ้าจะเสียเขาไปในช่วงนั้นเนี่ยหมายความว่าเขาจะไม่ได้รับค่าตัวหรือค่าอะไรจากตัวของเทรนต์เลย ดังนั้นช่วงนี้ผมว่าลิเวอร์พูลก็พยายามที่จะเจรจากับเทรนต์เพื่อที่จะต่อสัญญาใหม่ออกไป นั่นหมายความว่าในการทุ่มค่าเหนื่อยให้กับเทรนต์ถึงหลักมากกว่า สี่แสน ปอนด์เนี่ย ถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยมันประมาณสักสี่สัปดาห์นะครับตีไปสี่สัปดาห์ก็เคาะรวมกันว่าประมาณล้านหก ดังนั้นก็ตีตัวเลขนะผมว่าประมาณสัก สิบสองเดือนเนี่ย ล้านหกเนี่ยก็จะตกประมาณสักสิบสองล้าน ก็ประมาณ สิบห้า สิบหก ล้านปอนด์กลมๆนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าสัญญายาวประมาณสักสามปีก็จะเสียลิเวอร์พูลจะเสียเงินประมาณเกือบหกสิบล้านปอนด์ ถ้าสัญญาแค่สามปีนะหกสิบล้านปอนด์เอาเงินก้อนนี้ไปซื้อนักเตะคนใหม่เข้าสู่ทีมผมว่าด้วยความสามารถของเทรนต์อาจจะไม่ได้ก็ได้หรืออาจจะได้ดีกว่าก็ได้อันนั้นอันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตไม่ทราบเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าด้วยด้วยณปัจจุบันนี้เอ่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัญญาเองที่ยังไม่ลงตัวกับเทรนต์หรือแม้กระทั่งตัวของเทรนต์เองเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใจเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะตอนนี้ผมว่าในเรื่องของสัญญาก็มีส่วนใจนี่ก็เป็นเป็นส่วนหลักๆเหมือนกัน ผมว่าถ้าตัวของเทรนต์จะอยู่ลิเวอร์พูลต่ออนาคตคือเขาเป็นกัปตันทีมแน่ๆนะครับแล้วอาจจะกลายเป็นตำนานคนหนึ่งของลิเวอร์พูล อายุณปัจจุบันของเทรนต์นั้นยี่สิบหกปี ยี่สิบหก ปีผมว่าถ้าเซ็นสัญญายาวกับลิเวอร์พูลสัก สาม หรือ ห้า ปี ถ้า ห้า ปีเนี่ยก็จะรวมๆแล้วประมาณอายุช่วงที่เขาหมดสัญญาประมาณ สามสิบเอ็ด นั่นคือช่วง peak ของเขาเหมือนกัน เหมือนกันนะครับว่าถ้าหลังจากนี้เทรนต์ย้ายทีมก็เป็นช่วง peak ของเขาเหมือนกัน จะย้ายไปสู่ทีมใหม่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรอัลมาดริดที่กำลังเป็นข่าวอยู่ณปัจจุบันก็เป็นช่วง peak ของเขาเหมือนกัน ดังนั้นอยู่ที่ใจของตัวของเทรนต์เองแล้วก็ในเรื่องของสัญญาอันนั้นเป็นในเรื่องของ part สัญญาแล้วก็เรื่องส่วนตัวของเทรนต์ที่เราเป็นแฟนบอลก็แทบจะไม่มีทางไปรับรู้อะไรได้เลยนะครับว่าเทรนต์นั้นรู้สึกยังไงเทรนต์นั้นเกิดที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับเติบโตมาในย่านของเมืองลิเวอร์พูลเลยแล้วก็มีความใฝ่ฝันเกี่ยวกับสโมสรมาโดยตลอดและก็เป็นจริงอย่างที่เขาคาดหวังจนกระทั่งเติบโตขึ้นมาก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ใช้ระยะเวลายาวนานพอสมควรจนกระทั่งมาถึงณปัจจุบัน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านักเตะคนหนึ่งที่ทั้งเกิดเติบโตอยู่ที่นี่เรียนหนังสือที่นี่นะครับจนกระทั่งเข้าสู่ทีมฟุตบอลอะคาเดมี่จนเติบโตขึ้นมากลายเป็นนักเตะคนสำคัญคนหนึ่งของสโมสร ก็ มันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ดีของตัวเขาเองถ้าจะถ้าหวังที่จะสร้างประวัติศาสตร์แบบนี้ต่อไปในอาชีพของเขานะของตัวของเทรนต์เองก็จะกลายเป็น legend เลยแหละระดับตำนานคนหนึ่งของสโมสร อันนั้นไปว่ากันไปนะครับในส่วน part ของนั้นเรากลับมาว่ากันไปในสิ่งที่เรารับรู้กันแล้วกันนะครับเทรนต์นะครับถ้าลิเวอร์พูลยังคงมีเขาอยู่ในทีมต่อไป สิ่งที่ลิเวอร์พูลจะได้จากเขานั่นก็คือ ในซีซั่นนี้เราจะเห็นแล้วนะครับว่า ฟอร์มการเล่นของเทรนต์ดีขึ้นกว่าในหลายๆซีซั่นที่ผ่านมาสิ่งหนึ่ง ผมว่าหลักๆเลยนะอย่างที่เราเห็นกันนั่นก็คือเรื่องระบบการเล่นของอาร์เน่ สล็อตที่ไม่ได้ปล่อยให้พื้นที่ของเทรนต์นั้นเป็นปัญหาเหมือนในยุคก่อนๆเทรนต์นะครับในยุคก่อนๆนั้นเขาจะขยับขยับขึ้นมาสูงและขยับเข้าไปยืนคล้ายๆเหมือนมิดฟิลด์เหมือนกันดังนั้นเวลาที่ถ้าเสียบอลหรือใช้ความเร็วในการเล่นเกมเมื่อไหร่เราจะเรา ลิเวอร์พูลในยุคของเยเกนคล็อปป์ครับเล่นเร็วและพยายามโจมตีให้เร็วที่สุดหนึ่งพวกเขามีความเร็วอยู่แล้วนะครับมันก็เลยได้เปรียบถ้าแม่น แต่นั่นแหละครับด้วยความที่เล่นเร็วเท่าไหร่เร่งจังหวะเท่าไหร่โอกาสพลาดก็สูงเหมือนกันจ่ายบอลพลาดถูกตัดได้พื้นที่ของเทรนต์จะโล่งกว่าพื้นที่ชาวบ้านเสมอดังนั้นการที่จะให้ต้องเทรนต์ขึ้นไปเล่นเกมรุกด้วยและลงมาเล่นเกมรับให้ดีด้วยมันยากมากครับ ดังนั้นหลายฤดูกาลที่ผ่านมามันจึงมีคำถามเกี่ยวกับตัวของเทรนต์ขึ้นมาเสมอว่าโอเคเกมรุกวางบอลได้ยิงฟรีคิกเก่งแล้วเกมรับล่ะครับมันก็เป็นคำถาม question mark เหมือนกัน แต่พอมาในซีซั่นนี้เราจะเห็นว่าเกมรับของเทรนต์ดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาไปเลยครับนั่นคือระบบการเล่นของอาร์เน่ สล็อตที่ไม่ปล่อยให้เทรนต์มีพื้นที่ให้มันโล่งอยู่ขนาดนั้นเขาไม่จำเป็นต้อง overload ตัวเองขึ้นไปเพื่อที่จะเล่นเกมรุกและโดนตัดเกมมาแล้วโดนสวนกลับมาพื้นที่ตรงนั้นมันจะเปิดโล่ง ในยุคของอาร์เน่สล็อตไม่เทรนต์ไม่จำเป็นต้องทำตัวแบบนั้นครับ แต่จะค่อยๆสร้างจังหวะกันขึ้นไป เราจะเห็นสังเกตเห็นว่าปีนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นเร็วเหมือนกับในหลายๆซีซั่นที่ผ่านมาแล้ว แต่จะเน้นเอาความแน่นอนและใช้จังหวะที่เป็นบอลที่ผมว่าใช้จังหวะไม่เปลืองอะ และไม่ต้องวิ่งกันโอ้โหดาหน้ากันขึ้นไป และเวลาที่ลิเวอร์พูลในณปัจจุบันเนี่ยเวลาที่พวกเขาเสียบอลไม่จำเป็นต้องเร่งเข้าไป press เร็วเพื่อที่จะเอาบอลกลับมา ลิเวอร์พูลผมว่าลิเวอร์พูลณปัจจุบันเนี่ยการใช้พลังงานในแต่ละเกมอะผมดูแล้ว balance มากขึ้น รวมไปถึงเกมรุกด้วย นี่คือข้อดีแล้วมันทำให้เราเห็นเลยว่าเวลาที่เทรนต์เล่นเกมรับโดยที่พื้นที่เขาไม่ได้กลายเป็นบ่อเหมือนในยุคก่อนๆนะเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดี ปีนี้ซีซั่นนี้นะครับเล่นไปสิบกว่าเกมเนี่ยสำหรับในเกม premierleague เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเกมรับของเทรนต์ไม่ได้แย่เลย ไม่ได้แย่และไม่ได้กลายเป็นบ่อด้วยซ้ำมันเหมือนกับว่าลิเวอร์พูลก็ได้แบ็คคนใหม่ทางด้านขวาเนี่ยขึ้นมาในเรื่องของเกมรับด้วยทั้งๆที่เป็นคนเดิมนั่นคือของของตัวของเทรนต์ ปีนี้เทรนต์เล่นดีมากนะครับในในเรื่องของเกมรับเกมรุกยิงฟรีคิกได้ด้วยนะครับการเปิดบอลในจังหวะที่บอลเนี่ยอยู่ในเกมรับและเขาเป็นคนออกบอลยาวไปหาไม่ว่าจะเป็นโมซาร่าเองหรือแม้กระทั่งสวิสนะครับจากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายนี่คือสิ่งที่เทรนต์ทำได้ครับและผมบอกเลยนะว่าแบ็คแบบที่เทรนต์ทำในจังหวะแบบนี้หายากมากครับ เราจะสังเกตเห็นว่าบอลแบบนี้มันจะอยู่ที่มิดฟิลด์ตรงกลางสนามเป็นหลักแต่นั่นแหละครับลิเวอร์พูลกลายเป็นมีอาวุธหลากหลายมากมีทั้งเทรนต์ที่ออกบอลไกลได้นะครับซ้ายขวาแม้กระทั่งเกมรับของลิเวอร์พูลเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโคนาตี้หรือฟานไดเองก็ตามที่เขาสามารถที่จะ cross บอลจากหลังไปหน้าได้ นี่คืออาวุธของลิเวอร์พูลณปัจจุบันและมันทำให้ฟอร์มการเล่นของเทรนต์ก็ยกระดับการเล่นขึ้นมาด้วย ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นของเทรนต์กับลิเวอร์พูลณปัจจุบันนี้ดังนั้นการที่ลิเวอร์พูลต้องการตัวเทรนต์ไว้ในทีมไม่ว่าจะการเป็นการทุ่มค่าเหนื่อยที่ถ้าเป็นไปตามสัญญาที่มีสื่อหลายๆข่าวพูดถึงเทรนต์จะได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในลีกก็คงมากกว่า สี่แสน ปอนด์นั่นแหละครับ ก็คุ้มค่านะสำหรับตัวผมเองแต่ถ้าลิเวอร์พูลจะเสียเทรนต์ออกไปนะครับนั่นก็เป็นหายนะเหมือนกัน อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าระบบการเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยถ้ามีเทรนต์อยู่เนี่ยอาวุธเขาจะหลากหลายมาก จากหลังไปหน้าเนี่ยมันไม่ต้องใช้เวลาในการเดินทางที่จากตรงกลางเออตกจากแนวรับของตัวเองเนี่ยด้านหลังเนี่ยแผงกองหลังเนี่ยขึ้นไปตรงกลางไปหามิดฟิลด์มิดฟิลด์อาจจะโดนเบรกเกมก็ได้นะครับแต่บอลยาวที่แม่นแล้วก็จังหวะดีแบบที่เทรนต์ทำเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ ในการให้บอลของเขาเนี่ยมีจินตนาการสูงมากนะครับในการให้บอลแล้วคิดว่าเพื่อนจะวิ่งไปทางไหนเราได้เปรียบเนี่ย หาไม่ได้ง่ายครับสำหรับตัวของเทรนต์ดังนั้นลิเวอร์พูลคงทำทุกวิถีทางนั่นแหละครับเพื่อที่จะรั้งตัวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไว้ในทีมมันจึงมีกระแสข่าวมาว่าเขาจะได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในลีกก็ต้องรอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าใจของเทรนต์แล้วก็ในตัวของเนื้อหาสัญญาเนี่ยจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยพอใจที่จะลงหลักปักฐานนะ ผมมองว่ามันเป็นช่วงลงหลักปักฐานของเทรนต์แล้วครับว่าจะไปอยู่ที่ไหนถ้าเขาต่อสัญญายาวกับลิเวอร์พูลออกไปนั่นหมายความว่าผมว่ายังไงเขาก็จะไม่ย้ายออกแล้วหลังจากนี้ไปนะ ก็อันนั้นก็ตอบยากเหมือนกันว่าจะไม่ย้ายนะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเขาเลือกที่จะอยู่ลิเวอร์พูลแล้วอะผมว่ายิงยาวเลยแหละจนกระทั่งอาจจะมีสิทธิ์ จนกระทั่งเลิกเล่น กับลิเวอร์พูลไปเลยก็ได้อาจจะแขวนสตั๊ดกับลิเวอร์พูลและกลายเป็นตำนานคนหนึ่งของลิเวอร์พูลณณในอนาคตนะครับถ้าลงหลักปักฐานที่ลิเวอร์พูลในสัญญายาวต่อไปที่มันจะเกิดขึ้น แต่นั่นแหละครับมันก็เหมือนกันว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีของเขาเหมือนกันในการที่จะไปหาความท้าทายหรือแม้กระทั่งไปหาฝันใหม่ๆที่เรอัลมาดริดก็ได้ อันนั้นก็ต้องรอดูเหมือนกันแต่ถ้าตัวของเทรนต์ย้ายออกไปจริงๆความเสียหายมากมายมันจะเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในเรื่องของแบ็คขวาทันที เอ่อ คอนเนอร์แบดลีย์ ผมว่าแบดลีย์เป็นแบ็คขวาที่ดีครับแต่จะทำได้เหมือนกับที่เทรนต์ทำนั้นผมว่ามันไม่มีทางเลยผมว่าสิ่งที่เทรนต์ทำได้อะหายากมากครับหายากมากจริงๆในลีกนะที่จะมีนักเตะคนหนึ่งที่เล่นเกมรับได้เป็นแบ็คที่ดีแล้วขึ้นมีมีจินตนาการในเรื่องของเกมรุกอะ ผมว่าไม่ง่ายครับในการที่จะมีนักเตะแบบเทรนต์นานๆเราจะเห็นสักคนหนึ่งอ่ะผมว่าเอาอย่างนี้ละกันนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันว่าลิเวอร์พูลจะสามารถรั้งตัวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยให้อยู่ในทีมได้ไหมกับสัญญาที่สื่อหลายข่าวก็พูดถึงเหมือนกันว่าจะมากกว่า สี่แสน ปอนด์นั่นหมายความว่าเขาจะได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในลีกเดี๋ยวรอดูและรอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นในยังไงนะครับในเรื่องของทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดจะเป็นยังไงต่อไปติดตามกันได้แล้วกันถ้ามีอะไรอัปเดตกันใหม่เข้ามาช่องผมไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นี่ก็คือทั้งหมดที่ผมอยากพูดถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ณปัจจุบันนี้กับสัญญากับลิเวอร์พูลที่เหลืออยู่ไม่ไม่ไม่ถึงปีอ่ะถ้าถ้าพ้นเชื่องมกราไปนั่นก็หมายความว่าเขาจะสามารถเซ็นกับทีมอื่นๆได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงและนี่คือทั้งหมดที่ผมอยากพูดถึงนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับรวมไปถึงสามารถกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจกันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดอะไรไปยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ